ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับ ช่องเทนนิสนาวและ Super Robot Wars สามสิบ ครับ ยังคงอยู่กับทีมกระต่ายนะครับ แต่รอบนี้เป็น ดี แอล ซี จะมีเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไปไปดูกัน มาที่โถงใหญ่ยานเดสเตรเจอร์ เชื่อ จงวาดต่อไป อิซุรุ วาดจนกว่านิ้วมือของนายจะป่นปี้ การฝึกฝนคือเชื้อเพลิงของจรวดที่จะส่งนายขึ้นเป็นดวงดาว ใช่แล้วครับคุณไดสกุ ขอบคุณมากๆครับ ตัวตนทั้งหมดของผม จดจ่ออยู่ที่ปลายปากกาด้ามนี้ โอ้ พี่อิซุรุวาดการ์ตูนอย่างสุดกำลังเลยล่ะ สนุกจนหยุดไม่อยู่เลยละฮะ ไอเดียฉันกำลังบรรเจิด เมื่อฉันถูกล้อมรอบด้วยเหล่าฮีโร่ของ เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ สงครามกับวาคารุจบลงแล้ว เพราะฉะนั้นอิซุรุก็เลยกลับมาเป็นอิซุรุคนเดิม <laughs> คนที่ชอบวาดมังงะนะครับ รู้สึกว่าความปรารถนาของเขาในการรังสรรค์มังงะจะทวีความรุนแรงมากขึ้นพนันกันได้เลยครับ ผมไม่มีวันหยุดแน่นอน เพราะว่าผมถูกห้อมล้อมด้วยแรงบันดาลใจในรูปแบบของเพื่อนๆของผม ฮีโร่ยักษ์ใหญ่ที่มาช่วยเราจากโลกอื่นผ่านทางคอมพิวเตอร์ เอ่อ ฉันใช่ไหม สุดยอดปราการเหล็ก สุดยอดปราการเหล็กผู้ที่สามารถเป็นเทพหรือมารก็ได้ ตกทอดรุ่นสู่รุ่นจากปู่เพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายด้วยความยุติธรรม ความรักและมิตรภาพ เดี๋ยวนะช่างเครื่องสมัครเล่นที่เติบโตเป็นเอสผ่านไฟแห่งสงคราม และมีศักยภาพในการพัฒนามนุษยชาติ อืม เด็กชายและผองเพื่อนหุ่นยนต์ที่สาบานว่าจะรักษากฎหมาย ความสงบเรียบร้อย และต่อสู้กับอาชญากรที่มันหลบซ่อนอยู่ เอิมครับ <laughs> ฮีโร่ทั้งหมดนี้และยังมีอีกมากมาย นั่นแหละที่ผลักดันใจฉันให้พุ่งทะยาน ช่วยพุ่งไปให้ไกลสายตาฉันเลยนะ อืมก็อิซุรุกลับมาเป็นคนเดิมนะครับ หลังจากจบศึกหนักลงไป หลายๆคนก็ถามนะครับ ทำไมไม่เอาตัวเองมาเป็นฮีโร่บ้าง แม้จะเริ่มต้นจากความล้มเหลว เพราะว่าทีมกระต่ายนี่คือเคยถูกตั้งชื่อว่าความล้มเหลวทั้งห้านะครับ ก่อนที่แองจี้จะเข้ามา ก็กลายเป็นความล้มเหลวที่ทั้งหกอยู่ดี โอเคครับมิวเสริมนะครับว่าถึงจะเริ่มต้นด้วยความล้มเหลว แต่นายก็ได้กลายเป็นเอส นี่แหละเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมาก นายต่อสู้กับสุดยอดนักบินของวาการุจนปราบได้อยู่หมัดแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้ นั่นก็มากมายเพียงพอแล้วสำหรับฮีโร่ เพื่อนๆก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ <laughs> บอกว่าฟลุกบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ฉันยังไม่รอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาอีกหรอเนี่ย นายยังคงต้องเติบโตต่อไปนะ ถ้านายอยากให้เพื่อนร่วมทีมติดตามนายนะ คุยกันสักพักหนึ่งก็มีสัญญาณเตือนนะครับเราโดนโจมตีเหรอศัตรูในบริเวณนี้เนี่ยนะนั่นก็หมายถึงว่าใช่มันหมายถึงพวกวาการุเหรอจาก อี พี ที่แล้วยังมีคนที่หนีไปได้นะครับ สองสาม คน การแผ่ขยายของหายนะ บะวันนี้อิซุรุดูกระตือรือร้นผมต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมเติบโตและสามารถพิสูจน์ได้ว่าผมเป็นฮีโร่เจ้าหนุ่มน้อยอิซุรุจงเดินตามรอยเท้าฉัน <laughs> อย่างเองเนี่ยนะ <laughs> คุณเรนดี้เป็นฮีโร่ผ่านศึกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับปล่อยให้เขาพูดไปเถอะระวังนะทุกคนพวกเราเจอกองกำลังขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าพวกนั้นอยู่ตรงนั้น เจ้าพวกวาการุมีกองกำลังเพิ่มเติมใกล้เข้ามาในบริเวณครับดูเหมือนพวกมันจะรวมกำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อมุ่งมาสู่ระบบสุริยะและจะเข้าไปในชั้นบรรยากาศของโลกฉันสงสัยว่าใครกันที่เป็นผู้บังคับบัญชาการของกลุ่มก้อนที่เหลืออยู่นี้ทุก unit สกัดกั้นวาการุอย่าปล่อยให้พวกนั้นผ่านเราไปได้เด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามลุยเลยเจ้าฮีโร่ฝึกหัดครับผมตามผมมาให้ทันก็แล้วกัน Victory Condition เป็น Defeat All Enemies นะครับเท่าที่เช็คตอนนี้ยังไม่มีบอสนะครับเป็นพวกกีกี้หมดเลยยานแม่มีก็จริงแต่ก็สี่ลำสี่สีนะครับไม่มีบอสเลยนะครับน่าจะโผล่มาทีหลังฉันยังคงรู้สึกว่าฉันขาดอะไรไปบางอย่างฉันต้องการจะเป็นฮีโร่อิซุรุศัตรูมันอยู่ตรงหน้าแล้วอย่าเสียสมาธิการมีสมาธิไม่ได้เหมาะกับเขาอย่างแรงเลยล่ะลุยๆไปเถอะเพื่อนนายก็ไม่ใช่คนที่ต้องใช้สมองอะไรอยู่แล้วโอ้โห ก็แค่ลุยเข้าไปละนะแกต้องจุดไฟในตัวเองไม่งั้นฉันจะไปจุดให้ เออครับฉันก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันเอาเถอะถ้าฉันยังคงทำสิ่งนี้ต่อไปสักวันฉันจะได้กลายเป็นฮีโร่โอเคกำจัดศัตรูไปได้ประมาณนึงนะครับระวังนะทุกคนวัตถุขนาดใหญ่หลายชิ้นกำลังพุ่งเข้ามากองทัพเรือรบของวาการุเหรอ โอ้ยมาทางขวาด้วย เจ้าพวก Invaders นี่ไม่คิดว่าจะได้เห็นพวกมันอีกหลังจากที่เรากวาดล้างมันไปแล้วที่ดาวพฤหัสเชกเช่นเดียวกับวาการุสินะพวกมันต้องการยีนที่ทรงพลังพวกมันต้องการกำจัดพวกเราเพื่อที่จะมาเอาสิ่งนั้นไปเหรอแล้วยังมีเครื่องจักรที่พุ่งเข้ามาอีกด้านด้วยความเร็วสูงค่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ที่พูดว่าความเร็วสูง เธอหมายถึงเจ้านี่ใช่ไหม นั่นไม่ใช่วาการุทั่วๆไปเลยนะ นี่มันหุ่นของผู้บัญชาการนี่ หุ่นสีขาวแสดงถึงยศของผู้ขับที่เป็นขุนนาง ถ้างั้นทุกคนฉันยังไม่ค่อยแน่ใจ แต่ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าเจ้าหุ่นสีขาวนั่นคืออะไร เทียเรีย ตอนที่ฉันหลบหนีออกมาจากโลกของฉัน มีการทดลองทางพันธุกรรมเกิดขึ้น วาการุที่ถูกสร้างด้วยการรวบรวมยีนของขุนนาง ชื่อของเธอคือไดโอลูน่า การผสมผสานกันของยีนขุนนางเหรอ ใช่ รวมถึงยีนของพี่จีอาร์ตและก็ของฉันเองด้วย ฉันหวังว่าเราจะสามารถสกัดกั้นที่ประตูได้ก่อนที่เธอจะโตเต็มที่ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะมาถึงจุดนี้ได้แล้ว นี่คือดาวเคราะห์ที่สิ่งมีชีวิตโหยหาการทำลายล้าง และหมายปองเหยื่อของพวกมัน แม่ เรื่องนี้ต้องสนุกแน่ๆ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าฉันกลับไปหาท่านพ่อหลังจากที่ฉันได้อ้างสิทธิ์ในยีนของเจ้าพวกนี้ ฉันแค่ต้องสร้างความสนุกสนานกับมนุษย์โลกที่น่าขยะแขยงเหล่านี้จนกว่าพวกเขาจะมาถึง เธอถูกสร้างมาเพียงเพื่อการต่อสู้ แถมจิตใจของเธอยังไม่โตเต็มที่ เธอเป็นตัวอันตรายอย่างมาก แล้วขุนนางของวาการุก็ออกคำสั่งกับเธอจากกองเรืออย่างนั้นเหรอครับ เหมือนกับเจ้าพวกอินเวเดอร์สินะ ที่เจ็บปวดแค่ไหนก็ยังไม่เพียงพอน่ะ แม่ ถ้าตัวหัวหน้าเดินเข้ามากันตรงๆอย่างนี้ ฉันก็ชักคันไม้คันมือแล้วสิ เราต้องต่อต้านไดโอลูน่าไว้ และยุติการรุกรานของพวกมัน น่ารักจริงๆ ชาวโลกที่กำลังพยายามอยู่เหล่านี้ ถ้าพวกแกต้องการเล่นสนุก ฉันก็ยินดีเสนอ Victory Condition เป็น Defeat All Enemies นะครับ โอเค มาดู Dioluna Mobile Weapon นะครับ คนขับคือ Dioluna Level หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับ S Bonus คือเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Damage จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Final Hit Evasion Rate นะครับ Dioluna Mobile Weapon หุ่นไซส์ M เดิน เก้า ช่อง ไอหุ่นซีรีส์นี้มันเดินไกลทุกตัวเลย เลือด แปดหมื่นห้าพัน Armor สามพันเจ็ดร้อย นะครับ มี สอง ท่า อัปเกรดมา แปด ช่องเองเหรอ เอ๊ะแปลกดีแฮะ
まずは狩りを楽しむとしよう。ゴミはさっさと片付ける。捕らえたぞ、ノロマめ。消えろ。
慌てんな。俺式ならまだ落ちゃしねえよ。よし、攻撃を開始する。エネルギーは全て艦首に回す。
遅かったな。これで。
この程度か。がっかりだ。
ウルガルが相手なら容赦はしねえ。大砲、騎兵隊到着。
もらった。
たまきちゃん、見てる？
本当のヒーローってのを教えてやるぜ。ま、ざっとこんなもんよ。
当然の結果だな。
もっと全力で抵抗してみせろ。そんな動きで逃げられるものか。お前たち遊んでやれ。最後は私だ。
こんなもんかよ、ウルガル。
พวกแกเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ แน่นอนฉันจะเล่นกับแก จะเล่นให้สนุกเลยล่ะ เจ้าหุ่นตัวนี้มันเคลื่อนไหวไม่หยุดเลย ฉันตามแทบไม่ทัน ฉันเคยได้ยินเรื่องแกนะ แกค่อนข้างทำได้ดีสำหรับชาวโลก แกควรทำให้มันสนุกกว่านี้ แล้วถ้าแกทำตามนั้น ฉันสัญญาว่าฉันจะฉีกแกเป็นคนสุดท้าย
僕たちは地球を守るために戦うんだ。僕が戦うのは戦いたいからじゃない。大切な人を守るため、そしてヒーローになるため。結局そこかよ。やろう、レッドファイブ。うわっ、みんなのところに生きて帰るんだ。
クソゴミどもめ。
守りたい者のために僕は戦う。
ไม่เลวสำหรับพวกหนูสกปรก แต่ถ้าแกคิดว่านั่นจะหยุดฉันได้ แกก็โง่เหลือเกิน บ้าจริง หล่อนพยายามจะผ่านพวกเราไปให้ได้ เธอตรงไปที่โกดิเนียน อย่าปล่อยให้เธอเข้าถึงเด็ดขาด โกดิเนียนไม่สามารถหลบเธอได้ สกัดกั้นผู้บัญชาการของศัตรู แกคิดว่าแกสามารถต่อต้านฉันได้เหรอ ฉันจะฉีกกระชากสะพานเรือของแก มาอีกแล้วเลสไฟโหรอบนี้เหมือนจะพังนะครับ อิซุรุบ้าเอ้ย แกเองก็เลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะ หมายถึงเอาตัวเข้าแลกนะครับ ฉัน ฉันคือฮีโร่ ฉันคือฮีโร่ที่จะปกป้อง โอ้โห อิซุรุ ไม่ โหระเบิดเลยนะครับหุ่น อิซุรุปกป้องโกดิเนียนแล้วก็หุ่นเรดไฟถูกระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆเครื่องยนต์แกนหลักได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน รีบฟื้นฟูเขาโดยด่วนที่สุด แกทำให้ฉันช้าลง แต่ก็เอาเถอะเมื่อฉันได้อยู่เหนือคลื่น งานรื่นเริงก็จะกลับมา แล้วก็หนีไป หน่วยของดิโอลูน่าบุกทะลวงและกำลังมุ่งหน้าไปสู่โลกครับ ติดตามเจ้าหุ่นนั้นไป แล้วเตือนพันธมิตรของเราให้สกัดกั้นหลอน ก่อนที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้ มันสายไปแล้วครับ เราตามรอยเธอไม่ได้เลย มันเร็วขนาดนั้น speed เก้าอะคิดดู <laughs> ไม่นะ กองกำลังของศัตรูกำลังถอนกำลังครับ ดูเหมือนเราจะขับไล่ระลอกแรกได้นะครับ เพิ่งจะระลอกแรกใหญ่นั่นอยู่เหนือคลื่นไปแล้ว <laughs> แล้วดิโอลูน่าอยู่ไหนล่ะ หลังจากที่หล่อนผ่านเราไปได้ เราก็ตามหล่อนไม่ได้อีกเลย ดูเหมือนว่ากองกำลังบางส่วนที่อยู่รอบๆจะมุ่งหน้าไปสู่โลกนะคะ พวกเราคาดเดาว่ากองกำลังนั้นจะนัดพบกับดิโอลูน่าแล้วเข้าสู่บรรยากาศโลกครับผม พวกเราต้องกลับมารวมกลุ่ม เรียกทุกหน่วยให้กลับมาที่ยาน อิซุรุ โอ้โหท่าทางจะเจ็บหนักนะครับ ฉันรู้ว่านายยังมีชีวิตอยู่นะ อิซุรุ ผู้นำอย่างเจ้าหมอนั่นจะไม่มีวันตายง่ายๆใช่ไหม อิซุรุ เจ้าโง่ซื่อทึ่ม นายได้อะไรจากการที่พยายามเป็นฮีโร่ล่ะ อดทนไว้พักพวก พวกเรากำลังจะตามนายไป ได้โปรดเถอะ ขอให้ปลอดภัยเมื่อเราไปถึง กลับมาที่ห้องประชุมนะครับ อืม กัปตันซูซึคาเสะครับ อิซุรุเป็นไงบ้าง เราช่วยเหลือเขาอย่างรวดเร็วและรีบพาไปที่แผนกฉุกเฉิน ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่เขายังมีชีวิตอยู่ ยี่ฮิวโอ้ ขอบคุณพระเจ้า แต่เขายังคงไม่รู้สึกตัว จริงเหรอคะ แต่เขาจะดีขึ้นเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ เราตอบอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่ อย่าล้อเล่นนะ คุณอิซุรุ เจ้าวาการุนั่นทำเรื่องที่ไม่ควรทำซะแล้ว ใช่ แล้วเราก็ไม่สามารถจับตัวเขาได้ด้วย พวกเราพยายามจะตามรอย แต่แม้ว่าเราจะพบแล้วก็ตาม เราก็ยังไม่มีอะไรที่จะไปหยุดดิโอลูน่าได้ สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือ เป้าหมายของวาการุ คุณหมายถึง ศูนย์ฝึกการเซเรอร์เหรอครับ ใช่แล้ว ฉันพนันว่าเดโอลูน่าเล็งไปที่การช่วงชิงตัวอย่างพันธุกรรมที่เก็บไว้ที่นั่น การต่อสู้กับวาการุยังคงเกิดขึ้นบนวงโคจร พวกเรา เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ จะนำเดสเตรเจอร์และโกดิเนียนไปยังตะวันออกไกลเพื่อต่อสู้กับดิโอลูน่า ปฏิบัติการจะเริ่มขึ้นภายใน สอง ชั่วโมง ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม โอ้โห งานใหญ่นะครับ อิซุรุ พวกเราจะสามารถกำจัดหล่อนได้โดยปราศจากอิซุรุหรือเปล่า พวกเราจะมีโอกาสไหมนะ ฉัน ฉันไม่รู้ อิซุรุ พวกเราจะทำยังไงดี โอเคครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ อิซุรุ แล้วก็เราโดนบังคับลง mission แล้วนะครับ จะเห็นว่า mission อื่นๆหายไปหมดนะครับ ก็ อี พี หน้าสนุกแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันในคลิปถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ